I don't fucking care.
สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผม ห่างหายไปนานจากการลงคลิปนะครับผมวันนี้เราก็มีพัสดุมาแกะกันนะครับ อันนี้ก็สั่งมาจากทางสยามคอมิกเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ก็ นี่เรียกว่าน่าจะเป็น เรือธงอีกเรื่องหนึ่งของทางสยามเลยนะครับนั่นก็คือเรื่องไคจูโนเอกนะครับผมหรือไคจูหมายเลขแปดนะครับอันนี้ก็เป็นเล่มสี่นะ พร้อมกับชุดโปสการ์ด limited นะครับผม limited ที่มีจำนวนจำกัดนะ รู้สึกเมื่อกี้ผมไปดูหน้าเพจมารู้สึกว่าน่าจะหมดแล้วนะครับผมน่าจะหมดละแต่ว่าถ้าใครอยากได้แบบโปสการ์ดในกลุ่มก็ยังพอหาได้อยู่นะครับในกลุ่มยังพอหาได้อยู่นะในกลุ่มหนังสือ โอเคครับไม่ให้การเสียเวลาเรามาแกะกันเลยดีกว่านะครับผม ก็ เรื่องนี้ค่อนข้างสนุกเลยนะครับผมถ้าใครกำลังหามังงะอ่านอยู่นะครับก็แนะนำเรื่องนี้นะครับผม โอเคครับและนี่ก็คือตัวมังงะนะครับผมของไคจูโนเอกนะครับผมเล่มแปดเอ้ยไม่ใช่เล่มแปดสิ เล่มสี่นะครับอันนี้เป็นเล่มสี่นะราคาเก้าสิบห้าบาทนะครับผม ก็หน้าปกเป็น ฮาชินะนะครับผม เอ้ยไม่ใช่ฮาชินะ โฮชินะ นะลอง ลองเอ่อเรียกว่าลองกัปตัน ของ กลุ่มนะครับผม ก็เดี๋ยวเอาเอาเอาเพื่อนมาด้วย ก็สีปกเรื่องนี้ก็ค่อนข้างสดมากเลยนะครับแดงฟ้าเหลืองม่วงนะครับผม แล้วก็นี่ก็เป็นตัวโปสการ์ดที่เขาแถมมาด้วยนะครับ ก็จะเป็นแบบ แบบถอดหน้ากากออกมานะครับผมก็ โปสการ์ดเป็นแบบด้านนะครับผม นี่นะครับ ตัวโปสการ์ดโปสการ์ดก็สวยดีนะครับ แต่ก็อันนี้ก็ไม่มีตำหนิอะไร แต่ว่าเล่มสามนี่มันมีแถมสติกเกอร์ด้วยนะเล่มสามมีแถม แถมสติกเกอร์ด้วยแต่ว่าผมซื้อไม่ทันตอนนั้น ลืมเหมือนกันนะตอนนั้นอันนี้เรามาดูตัวมังงะกันหน่อยนะครับผม คือไอเรื่องไคจู ไคจูหมายเลขแปดนะครับผมคือมันจะ เรียกว่าไซส์มังงะมันจะไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขานะผมในทางของสยามนะครับ มันก็มันมันมันจะยาวกว่านะมันมันจะยาวกว่าเรื่องอื่นนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวเทียบเอาดาบพิฆาตแล้วกัน โอเคครับหมาหยุดหอนแล้วเรามาต่อกันดีกว่านะครับผม เฮีย อ่าโอเครอบนี้น่าจะได้ต่อจริงๆแล้วนะครับ ก็นี่ครับตัวมังงะขนาดก็จะไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขานะครับนี่ครับ สูงกว่านิดหน่อยนะครับผมแล้วก็เล็กกว่านิดหน่อย แล้วก็นี่เป็นตัวกระดาษกระดาษมันก็จะ คุณภาพดีนะครับผมแล้วก็แข็ง <laughs> แล้วก็นี่เป็นปกเนาะเป็นปกในมันนะครับ คือ ปกในของไคจูเนี่ยมันจะเป็นสีเหลืองแล้วมันจะเป็น pattern เดียวกันหมดเลยนะครับผมมันจะเป็นสีเหลืองวันนี้สวยมากเลยนะครับพอแกะออกมาดู ก็เรียกได้ว่ารอวันที่จะทำเป็นอนิเมะนะครับผมเรื่องนี้เออผมจำไม่ได้จำไม่ได้ด้วยว่าเขาประกาศหรือยังนะครับ ก็เล่มสี่นี้เนื้อหากำลังสนุกเลยนะครับผมถ้าใครหาเก็บถ้าใครยังไม่ลองอ่านนะครับผมผมแนะนำเลยนะครับสนุกมากๆเรื่องนี้ มีออกมาตอนนี้ในไทยออกมาทั้งหมดสี่เล่มนะครับผมสี่เล่มญี่ปุ่นนี้ผมรู้สึกว่าเล่มห้านะเล่มห้าออกมาละเล่มห้าออกมาละ เดี๋ยวเราดูว่าทางสยามเขาจะเอาเข้ามาตอนไหนนะครับผมแต่ว่าก็คงอีกพักใหญ่นะครับ โอเคครับและนี่คือทั้งหมดของคลิปในวันนี้นะครับผม แล้วคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร เจอกันครับ